สนับสนุนรายการโดย หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ถูกใจสว กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเริ่มวันที่ 3 ยังกร่อย แกะรอยจากโลกออนไลน์ประชาชนไม่สนใจ ฝ่ายค้านอ่อนแอ อ่อนหัด ข้อมูลกลวง ไม่แม่น แถมปนของปลอมเข้ามาเยอะ เปิดฉากวันที่ 3 ก็ใช้คลิปเก่า ครั้งกปปส.มาสอดไส้ นายกรัฐมนตรีวันนี้เล่นบทนิ่ง บอกสื่อ ผลโหวตจะออกหัวออกก้อย ให้สสในสภาตัดสินใจกันเอง สุทินประธานวิปฝ่ายค้านเชื่อว่านัชชาก้าวไกลพร้อมขึ้นศาลปมใช้เอกสารปลอมในสภา ตอบสื่อกรณีชาวบ้านบ่นอภิปรายกร่อย อ้างการอภิปรายคราวนี้ไม่เน้นบู๊ล้างผลาญเอาเนื้อหาล้วนๆนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายลงพื้นที่บางปูดูน้ำท่วมและช่วยประชาชนหลังบางปูชูก้ามท่วมแล้วท่วมอีก ที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสารของสบคร้องกสทช.ให้สอบผู้ประกาศข่าวช่องหนึ่งพูดจาด้อยค่าสถาบันแฉข้าราชการระดับสูงฟังแล้วอึดอัดใจจึงจำเป็นต้องร้องเรียน โควิดวันนี้ดีวันดีคืนตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงตัวเลขผู้ได้รับวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 ดีดขึ้นขณะที่กลุ่มทะลุแก๊สยังไม่ย่นระย่อท้อแม้ชาวบ้านบ่นเอือมระอานัดรบกันอีกแล้วที่สมรภูมิดินแดงวันนี้ สหรัฐพบความผิดพลาดในวัคซีนโควิดจนต้องทิ้งไปมากกว่า 1 ล้านโดสตั้งแต่เดือนมีนาคมขณะที่ประเทศยากจนยังคงต้องเผชิญปัญหาการขาดแคลนวัคซีนต่อไป เจ้าหญิงมาโกะแห่งราชวงศ์เบญจมาศของญี่ปุ่นประกาศจะเสกสมรสกับคู่หมั้นหนุ่มหลังจากเลื่อนมาหลายหนโดยไม่จัดพิธีรีตรองไม่รับเงินหลวงรายปีซึ่งมากถึง 44 ล้านบาทและจะโยกย้ายครอบครัวใหม่ไปตั้งถิ่นฐานที่สหรัฐอเมริกา เที่ยงตรงคงมั่นทันโลกทันสถานการณ์กับอัญชลีไพลีรักษ์วิทเยมุตตมระในท็อปข่าวเที่ยงคำคมคลมปราดจากโลกโซเชียลทันสมัยไม่เคยเปลี่ยนคือการโกงคือคอร์รัปชันที่จับได้ส่วนคอร์รัปชันคือการโกงที่จับไม่ได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ท็อปข่าวเที่ยงอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
วิทยเยนมุตามระครับ
มาดูสถานการณ์โควิดของเราวันนี้นะคะ ดีวันดีคืนติดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ จันทร์อังคารพุธวันนี้เที่ยงของวันพฤหัสบดี ตัวเลขที่เกิดขึ้นมาก็น่าจะมาจาก การรวบรวมค่ำวานนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นคนละฝั่งแล้วนะคะ
ครับ
คือตัวเลขบวกคือหายป่วยวันนี้ก่อน
ครับ
หายป่วยไป 17,000 ติดเชื้อวันนี้ 14,000 ใช่ไหมจะเป็นแบบสีชมพู